อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้านะครับ ต้องทำยังไงนะครับคำนึงถึงอะไรมั่งนะครับ ปัจจัยแรกๆนะครับ คือกลุ่มลูกค้านะครับที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงนะครับ แบบเสื้อยืดถ้าเราอยากจะเจาะตลาดเข้าไปได้นะครับ เราต้องเริ่มจากการเลือกกลุ่มผู้ลูกค้านะครับ เราจะเลือกกลุ่มลูกค้ายังไงนะครับ เราต้องเลือกกลุ่มลูกค้า การเลือกกลุ่มลูกค้าสำหรับแบรนด์เสื้อผ้านะครับ จะเริ่มจากกลุ่มลูกค้าที่เล็กนะครับ ไปถึงลูกค้าที่ใหญ่นะครับ แทนที่จะขายเสื้อผ้าให้กับผู้ชาย เราจะควรเลือกเสื้อผ้าให้กับผู้ชายที่ชอบเพลงร็อกนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อย่าห่วงนะครับว่าจะได้ลูกค้าน้อยและเงินน้อย เหตุผลที่จะทำแบบนี้นะครับ เพราะต้องการฐานลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าเรามีฐานลูกค้าแล้วเราจะขายอย่างอื่นก็ได้นะครับ ปัจจัยที่สองนะครับสำคัญสุดนะครับ คือดีไซน์ของเสื้อยืด ดีไซน์ของเสื้อยืดนะครับสำคัญมากๆ เพราะคนเรานะครับ มักจะใส่เสื้อยืดนะครับที่บ่งบอกถึงตัวตนและนิสัยของคนใส่นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือหาคำเด็ดๆที่เขานิยมกันมาตอนนี้นะครับ มาทำเป็นเสื้อนะครับสกรีนลงไปอย่าคิดมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่เสื้อยืดที่ขายดีๆ ดีไซน์ไม่ยากก็มีนะครับ อาจจะมีคำแค่คำกวนๆหรือคำโดนๆแค่นั้นก็พอพอนะครับ ปัจจัยที่สามนะครับคุณภาพของเนื้อผ้า สิ่งที่ทำให้แบรนด์ของคุณภาพนะครับที่แตกต่างอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณภาพเนื้อผ้าเนี่ยครับคุณไม่จำเป็นต้องเลือกเนื้อผ้าที่ดีมากนะครับ เพราะจะทำให้ต้นทุนแพงและเอาผ้ามาขายยากนะครับ ขอให้นะครับเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายไม่เหมือนเสื้อยืดทั่วไปตามตลาดนัดนั่นเองนะครับ แล้วแบรนด์ของคุณก็จะได้แตกต่างจากคนอื่นนะครับ